กลับมาพบกับ cheerthaipower ในช่วงสุดท้ายนะครับ โอ้โห ดูหน้าตาของแฟนบอลบางกอกกลาส เอฟ ซี นะครับ แต่ละท่านนะครับ หน้าตาดีจริงๆครับ นอกจากจะหน้าตาดีแล้วนะครับ ยังมีน้ำใจอีกด้วย เพราะว่าหลังจากแข่งขันจบนะครับ เขายังยืนร้องเพลงให้เกียรติแก่นักกีฬาของพวกเขาซะด้วย
เราพาคุณผู้ชมมาพบกับกองเชียร์ของ บี จี เอฟ ซี นะครับชาวบางกอกกลาสทั้งหลายนะครับ วันนี้เราพบกับคุณ A นะครับ ซึ่งก็เป็นแฟน บี จี เอฟ ซี ตัวยงทีเดียวนะครับผมขอคุยนิดนึงนะครับว่าคุณคุณ A เนี่ย คิดยังไงครับถึงมาเชียร์ บี จี
คือส่วนหนึ่งก็บ้านอยู่ตรงนี้ครับใกล้เลยใกล้บ้านแล้วก็ถึงมาเชียร์ครับผมก็อยู่บ้านบ้านอยู่ตรงนี้ก็ต้องมาเชียร์เหมือนแบบเชียร์ทีมบ้านเราเลยครับ
ครับก็ถือว่าเป็นท้องถิ่นนิยมเหมือนกัน เขาเรียกว่าลีกนอกแค่สะใจลีกไทยอยู่ข้างบ้าน นะ
<laughs>
แล้ว
แน่นอนครับ
แล้วคุณเอเนี่ยมาเชียร์ทุกนัดไหมครับ
ทุกนัดครับที่ เย้าทีมเย้าทุกนัดต้องมาต้องมาเชียร์ครับผม
อ๋อ
ครับผม
แล้วเป็นทีมเยือนนี่ไปเชียร์ไหม
ไปครับเป็นบางนัดถ้าเกิดไม่ติดธุระอะไรก็ต้องไปเชียร์ตลอดครับผม
ถือว่าเราได้อะไรมั่งจากการเชียร์ฟุตบอล
คือมันสะใจนะครับได้ปลดปล่อยหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็แบบ เหมือนตัวเราแบบได้แหกปากได้ตะโกนขึ้นมาเหมือนสะใจอะไรครับแบบว่าอยู่ที่บ้านเรา ถ้าเกิดแหกปากสะใจนี่มันก็แบบเหมือนคนบ้าครับเหมือนอยู่ที่บ้านครับใช่ไหมครับ
คือบางทีเราก็เครียดจากงานมาแล้ว
ใช่ครับ
แล้ววันเสาร์อาทิตย์ก็มาปลดปล่อยกับการเชียร์ฟุตบอล
ใช่ครับปลดปล่อยเชียร์ฟุตบอลแล้วก็ ปกติผมก็เชียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้วแต่ตอนนี้ ผมว่าลีกไทยสุดยอดแล้วครับ
ถือว่าได้อารมณ์นะ
ได้ครับผม
แล้วก็มีส่วนร่วมด้วย โดยส่วนตัวเนี่ยคุณเอเนี่ยทำงานทำงานอยู่ที่ไหนพอจะบอกได้ไหมครับ
เป็นธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่บ้านครับมีคอนโดให้เช่ามีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็ถือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ ซึ่งก็มีเรียกว่าความมั่นคงมีอะไรอยู่แล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นการปลดปล่อย นะฮะชื่ออะไรครับ
โรเบิร์ตครับผม
โรเบิร์ตนะฮะโรเบิร์ตอยู่แถวทองคลองสี่ฮะ
ครับผม
แล้วคิดยังไงถึง มาเชียร์ บี จี ทุกอาทิตย์เนี่ยฮะ
เอ่อ เอ่อ
ได้เจอเพื่อน ทำงานทำงานทางด้านไหนครับ
<laughs> ทำงานอาร์ตครับ
ฮะ
ทำงานศิลปะครับ
ด้านด้านศิลปะวาดรูปหรือว่า
ผมทำเฟอร์นิเจอร์
ฮะ
ทำเฟอร์นิเจอร์ครับ
อ๋อทำเฟอร์นิเจอร์ออกแบบ ออกแบบแล้วก็ผลิตเฟอร์นิเจอร์ อืม การมาการมาเชียร์ฟุตบอลนี่ให้อะไรกับเราบ้าง
ได้เพื่อนครับ
ได้เพื่อน แล้วเอ่อ
รีแลกซ์ผ่อนคลายพี่
ครับพรุ่งนี้ก็ทำงานต่อ
ใช่ครับผม
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
A long time ago, someone didn't care. And as he turned around, I was there. I turned to the
ครับตอนนี้ผมอยู่กับยังบลัดของ บี จี เอฟ ซี นะครับกองทัพสีเขียวนะครับดูหน้าแต่ละคนแล้วนะครับโอ้โหยังเป็นวัยรุ่นกันอยู่และเขาชอบการเชียร์กีฬานะครับเอาทีละคนนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกายครับ
เรียนที่ไหนครับ
จุฬาภรณ์ครับ
จุฬาภรณ์
ปอมค่ะ
ป้อม
ชื่อกล้วยครับ
กล้วยนะครับ
ไอซี่ค่ะ
ชื่อเอ่อ
ไอซี่ค่ะ
เรียนที่ไหนครับ
จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีค่ะ
เรียนจุฬาภรณ์หมดเลย
ค่ะ ชื่อมะปางค่ะ
คิดยังไงถึงมาเชียร์ บี จี เอฟ ซี ครับ
สนุกครับ เชียร์ตามเพื่อน
แล้วบ้านอยู่แถวไหน
บางกะปิครับ
อ๋อบ้านอยู่บางกะปิแต่มาถึงนี่เลย นะ อายุเท่าไหร่ละครับ
สิบหกครับ
อายุสิบหกนะฮะ เรียนอยู่ชั้น
มห้า
มห้านะฮะ คิดว่าอะไรเป็นจุดเด่นของ กองเชียร์ บี จี เอฟ ซี
แก้วครับ
แก้ว ก็ถือว่าเป็นโรงงานผลิตแก้วแล้วก็มีใจรัก ในการเชียร์กีฬาในการในการทำกีฬาเรียนจบแล้วเนี่ยเราอยากทำงานด้านอะไรครับ
สถาปัตย์ครับ
อยากเรียนสถาปัตย์ แต่ยังไงก็ยังเชียร์บอลอยู่ใช่ไหม
เชียร์ครับ
อืม ถ้าสมมุติว่าเอ่อถ้าให้เลือกได้นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าไม่เชียร์ บี จี เอฟ ซี เนี่ยจะทีมเชียร์เชียร์ทีมสโมสรอะไร
เพื่อนตำรวจครับ
เพื่อนตำรวจเพราะอะไรฮะ
มันเคยมาเตะสนามแถวบ้านนะคลองจั่นครับ เช่าสนามเตะ
อ๋อแล้วชอบ อืม
เคยไปดูอยู่ครับ
อยากเป็นตำรวจด้วยป่ะ
ไม่อยาก
<laughs> อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อปอมค่ะ
ชื่อชื่อป๋อม
ปอม
ปอมนะครับ
ค่ะ
เรียนที่เดียวกันเรียนม หก เหมือนกัน
มห้าค่ะ
มห้า เหมือนกันเป็นผู้หญิงเนี่ยคิดยังไงกับการการเชียร์ฟุตบอลแบบโหดๆมันๆแบบนี้
ก็สนุกอะค่ะ
นะ
สนุกดี
แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนป่ะ
ไปค่ะ
อ๋อแล้วไม่มีปัญหาตอนนี้สองทุ่มกว่า
ไม่มีก็คุณพ่อมารับอะค่ะ
อ๋อก็ถือว่าคุณพ่อเขาก็อยากให้เราได้พบปะเพื่อนฝูง
ก็พ่อ ค่ะ
ครับ ได้อะไรจากการเชียร์ฟุตบอล
ก็ได้รู้จั แบบพวกพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สนุกก็คลายเครียดก็ดี
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกล้วยครับ
ชื่อกล้วยนะครับเป็นนักฟุตบอลด้วยป่ะ
เป็นครับ
เล่นที่ไหน
เล่นตอนนี้ก็จะอยู่ academy ที่นี่อยู่ครับ
อ๋อ
มาซ้อมบ่อยๆ แล้วก็เรียนฟุตบอลที่แถวบางนาด้วยครับ
อ๋อบ้านอยู่แถวไหนฮะ
บ้านอยู่สระบุรีครับ
อ๋อแล้วตอนนี้พักที่ไหน
พักพักกับเพื่อนแถวๆนี้ครับ
ครับ ชอบนักฟุตบอลคนไหนของ บี จี มากที่สุด
ชอบครับ ชอบอานาวินกับซาลุตะ
เพราะ
เพราะว่าโดดเด่นแล้วก็อีกคนนึงเลยอำนาจแก้วเขียวเพราะว่าเล่นตำแหน่งเดียวกัน
อืมเล่นตำแหน่งอะไรครับ
กองหลังครับ
อ๋อนี่รูปร่างก็สูงใหญ่อายุแค่สิบหก
ครับ
แต่สูงขนาดนี้แล้ว
<laughs>
ในอนาคตอยากเป็นนักฟุตบอล
แน่นอนครับเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาเลย
ไทยไทยลีก อ๋อ แล้วการเล่นฟุตบอลกับการเชียร์ฟุตบอลมันต่างกันยังไง
มันอยู่ที่อรรถรสนะครับ
อืม
และที่นี่เป็นเชียร์แบบสุภาพด้วยผมว่าชอบแบบไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีอะไรเงี้ย
อืมมีความเห็นยังไงกับ การเชียร์แบบว่า คือเรียกว่าท้าตีท้าต่อยอย่างเงี้ยฮะ
ไม่สนุกหรอกครับบอลไทยกีฬามันต้องมีน้ำใจครับ รู้จักแพ้รู้จักชนะ ถ้าอย่างนั้นก็ เชียร์ไปก็แบบ หาเรื่องเหมือนก็บอลไทยแต่ก่อน เราต้องพัฒนาแล้วครับสมัยนี้
อืม ส่วนไหนของการเชียร์ฟุตบอลที่เราชอบมากที่สุดเช่นการร้องเพลงพร้อมกันหรือว่าการโบกธงหรือการอะไร
ร้องเพลงพร้อมกันครับ เพราะว่ามันดูใจเป็นหนึ่งเดียวกันดี แล้วมันดูแบบมีพลังครับ
อืม
เสียงพร้อมๆกัน
อืมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมขอตามไปสัมภาษณ์คนนี้ครับคุณชัยครับคุณชัยคุณชัยคลองสาม